ไม่ใช่มีแค่ประยุทธ์แล้วนะครับ ที่ทำหน้าที่หัวคะแนนเพื่อไทยอยู่ล่าสุดเมื่อกี้ผมนั่งอ่านข่าวในรถโผล่มาแล้วอีกหนึ่งราย ตัวนี้ทีเด็ด ออกมาประกาศ ว่าอย่าเลือกเพื่อไทย ให้เลือกประยุทธ์จันทร์โอชาเขามีนามว่าสุเทพเทือกสุบรรณ <laughs> อยากจะหัวเราะเป็นภาษานครพนม <laughs> พี่น้อง ในยามเข้าด้ายเข้าเข็ม ในยามหน้าสิ่วหน้าขวาน หัวหน้าเผด็จการแบบประยุทธ์ กำลังเดินเรียกคะแนนในเพื่อไทยหางเครื่องเผด็จการแบบสุเทพโผล่มาเชียร์ประยุทธ์อีกทีคะแนนก็ไหลมาเพื่อไทยไหลมาเทมาสิแบบนี้ ก็เราจำได้ ไอ้คนหนึ่งที่ชื่อชื่อสุเทพเป่านกหวีดเรียกรถถัง ไอ้คนหนึ่งที่ชื่อประวิตรชื่อประยุทธ์ชวนกันเอารถถังออกมายึดอำนาจ ประชาชนจำได้ใช่ไหมครับ คนนครพนมยังเจ็บปวดอยู่ใช่ไหมครับ และเราจะสั่งสอนเผด็จการพวกนี้อย่างสาสมเราจะขับไล่เผด็จการพวกนี้ด้วยการกาเพื่อไทยไล่มันออกไปด้วยเสียงประชาชน ให้มันรู้กันไปเลยว่าไผเป็นไผ